ขอบคุณมากๆไลฟ์สดมีโฆษณาด้วยเหรอคะทุกวันนี้ มีเหรอครับแม่โบมีไหมครับมีก็รอลุ้นให้น้องฝนมานะถ้าฝนมาเราก็ มีหญ้าเนาะฝนมาเติมนิดหน่อยนะพอให้ทุ่งนาได้สดชื่นเขียวขจีนิดสดชื่นจริงๆนะแตงโมนะ อร่อยมากขอบคุณนะครับขอบคุณมากเห็นโปรไฟล์หนึ่งดวงตานะเห็นหนึ่งโปรไฟล์หนึ่งดวงตานะครับน่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตผมหรือเปล่าก็มีลมนะลมแบบลมลมดีมากเมื่อคืนนะหลังคาผมก็ ลมลมจริงๆนะตอนวันนี้ก็ยังลมอยู่นะแต่ว่าไม่ไม่คุณแม่ปูรินบอกว่ามาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆครับผมหนูอยู่อำเภอเบตงนะเบตงยะลาใช่ไหมครับผมน่าจะเป็นหน้าฝนเนาะช่วงนี้เบตงยะลาน่าจะเป็นหน้าฝนใช่ไหมครับ นะครับผมดีด้วยครับพี่ประภารัตน์บอกส่งใจที่สิบสองค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณครับแล้วก็พี่ประภารัตน์ก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สมจิตด้วยนะครับผมทักทายกันได้นะครับยินดีต้อนรับทุกบ้านทุกกำลังใจเลยนะครับผมอีกห้านาทีนะครับผมพี่ประภารัตน์ทักทายกับแม่โบด้วยครับผมแล้วก็ทักทายกับพี่รัตดาด้วยนะพี่ประนอมทักทายกับพี่รัตดาสันทาลุในทักทายเพื่อนตอนเพื่อนถ่ายทอดสดนะแล้วก็ถ้าไม่สะดวกก็อาศัยว่าตอบคอมเมนต์เอานะทักทายแล้วก็ใครมาหน้าฟีดแล้วก็รับชมผลงานให้กำลังใจกันนะครับผมนะ นะครับแล้วก็สร้างรายได้จากสตอรี่นะก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยนะครับผมนะ ก็ <laughs> ของผมก็อืมนะอืมอาจจะต้องร้องเพลงรอร้องเพลงรอหรือเปล่านะ นะพี่ลอยวัดใสด้วยพี่พรนิพาก็สวัสดีพี่ทองปอนนะครับผมสวัสดีทักทายเพื่อนๆที่กำลังเข้ามารับชมใหม่ๆด้วยนะครับผมสามสิบนาทีนะครับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่ประนอมก็สวัสดีกับพี่ประภารัตน์จำนงศิลยาภาคนหลายบ้านด้วยนะครับผมพี่พรพรนิพาก็สวัสดีค่ะสวัสดีอยากได้โบนัสเหมือนกันนะโบนัสนะหรือว่าการรับเชิญหรือการรับเชิญอาจจะเป็นการยากสำหรับผมหน่อยนะแต่ว่านะแต่เราก็ส่งงานไปเรื่อยๆนะอย่างขอลุ้นโบนัสก่อนก่อนมีเยอะกว่านั้นหรือเปล่าเนาะนะครับผมนะขอบคุณนะยินดีด้วยยินดีด้วยลูกชายหล่อก็เปิดตัวหน่อยลูกชายหล่อเปิดตัวหน่อยนะลูกชายแว่นตาเท่ด้วยนะแว่นตาเท่ด้วยนะคุณยายสมภารก็สวัสดีพี่นารีด้วยพี่เลื่อนหาคอมเมนต์ก่อนนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับผมใกล้เวลายังใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เวลาเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เสร็จขออนุญาตลงเลยนะครับผมนะไปหาแม่ไปหาแม่ก่อนนะครับผมนะนะครับผมแล้วก็พี่ประภารัตน์ก็ยิ้มนะยังยิ้มมีความสุขนะอืมอันนี้เห็นออกหน้ากล้องด้วยยิ้มมีความสุข <laughs> มีความสุขนะมีความสุขถูกต้องแล้วมีมากันนิดๆหน่อยๆนะ นะครับก็สามสิบนาทีพอนะวันนี้นะนะครับพอพอให้ระบบเขาเห็นหน้าเห็นตาได้ผมด้วยนะนะพอดีน้อยนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอา ของเอาของไปฝากแม่ด้วยนะเอาข้าวโพดข้าวโพดได้ข้าวโพดมานะพี่ ครีเอเตอร์ส่งมาด้วยนะพี่รัตดาสันทาลุในบอกกดใจที่สิบ ทักทายจ้าน้องราชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีพี่รัตดาด้วยครับขอบคุณพี่รัตดาเนาะเมื่อวานรีบเอาวัวเข้าคอกเนาะก็เลยนะพี่พี่เตี้ยนะประภาเนาะนะผมพอออกจากงานมาแล้วก็ยัง นะได้ทักทายกันบ้างเนาะพี่ประภาแล้วก็สวัสดีทักทายกับพี่พรนิพาด้วยดีด้วยครับพี่ประภาแล้วบอกส่งใจที่สิบสองค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณครับแล้วก็พี่ประภารัตน์ก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สมจิตด้วยนะครับผมทักทายกันได้นะครับยินดีต้อนรับทุกบ้านทุกกำลังใจเลย ก็ ลมลมนะลมตั้งแต่เมื่อคืนเลยตั้งแต่เมื่อวานเย็นด้วยนะครับผมลมดีมากลมดีมากลมค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยนะครับผมด้วยนะพี่รัตดาสันทาลุในบอกกดใจที่สิบ ทักทายจ้าน้องราชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีพี่รัตดาด้วยครับขอบคุณพี่รัตดาเนาะเมื่อวานรีบเอาวัวเข้าคอกเนาะก็เลยไม่เนาะเราก็จะทักพี่เล็กอยู่ลืมลืมลืมนะครับผมนะผมได้ดินมาแล้วผมได้ดินมาแล้วได้ของมาแล้วได้ของมาแล้วคุณยายสุภาพบอกสวัสดีค่ะสวัสดีกับใครเนาะสวัสดีใครเนาะเก็บหมดหรือยังเนาะพี่ลอยเนาะไม่ได้ค่อยได้เจอกันช่วงนี้เนาะขอบคุณพี่ลอยมากๆเป็นกำลังใจพี่ลอยเนาะร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเนาะขอบคุณมากๆเลยครับผมนะครับผมเฮงๆเดี๋ยวฝนนะประมาณนี้นะพี่ประนอมว่าสวัสดีกับคุณแม่ภูดินแอกรามด้วยครับผมเมื่อคืนฝนตกจ้าอ๋อฝนตกแล้วประโคนชัยฝนตกแล้วของผมเปาะแปะเปาะแปะครับเปาะแปะเปาะแปะนะผมหรือเปล่าผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับเนี่ย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่สำรวยบอกสวัสดีพี่ดารุณีด้วยพี่ดารุณีก็สวัสดีพี่นารีนะพี่สำรวยก็ทักทายโมน่าทานจริงๆนะชอบชอบชอบผลไม้ผมทานผลไม้ได้ทุกอย่างเลยนะ น้องสายชนนะบอกจ้าเอพี่รัชพงษ์จ้าเอนะ <laughs> ไม่มีไฟฟ้าใช้ power bank นะบางทีเลี้ยงวัวอยู่กลางทุ่งก็ต้องประหยัดแบตเตอรี่เราด้วยนะผมนะบางสะดวกก็เข้าบ้านเพื่อนไปเดือนนี้ประเมินแล้วเหรอก็อยากรู้ว่าเดือนที่ผ่านมาได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะไปดูอ้าวทำไมเป็นสีแดงไม่สำเร็จแบบนั้นล่ะนะผม นะครับสวัสดีค่ะน้องราชพงศ์สวัสดีครับอืมผมสวัสดีทักทายครับผมคุณสุรัมพานะคุณสุรัมพาเห็นเห็นคอมเมนต์แวบๆนั้นเลื่อนกลับอีกแล้วคอมเมนต์ผมนะคุณสุรัมพา วิชยะวิชยนาถเนาะสวัสดีค่ะส่ง หัตถยาวุฒิใช่ไหมหัตถยาวรุษหัตถยาวรุษนะถ้าอ่านไม่ผิดขอต้อนรับพี่ดารุณีด้วยครับตกกลางคืนค่ะอากาศเย็นสบายค่ะอ๋อตกกลางคืนใช่ไหมนอนสบายนะตกกลางคืนก็นอนสบายเนาะนะครับวันนี้ผมก็มีลมนะมีแดดสลับครึ้มๆนะแต่ว่ายังไม่มีฝนจำไม่ผิดนะใช่ไหมใช่สิเนาะใช่สิขอบคุณครับขอบคุณพี่ดารินนะผมนะแล้วก็พี่ประนอมบอกสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ยุ่นข้าวปุ้นซาวด้วยนะครับผมนะทักทายสิบห้านาทีโดยประมาณนะแป๊บเดียวเองเนาะแป๊บเดียวเองนะครับเนี่ยนะ แป๊บเดียวเองอ๋อสิบสองนาทีเลยนะผมดูเวลาไงอ๋อน่าจะไม่เป็นไรโปรไฟล์มาอีกหนึ่งโปรไฟล์เนาะสวัสดีด้วยนะครับผมนะก็ไม่ได้เปิดบ้านหลายวันเลยก็เลยแบบสักหน่อยนะสักหน่อยนะเปิดบ้านทักทายกับเพื่อนๆหน่อยเนาะนะครับผมเพราะว่าเห็นเพื่อนๆก็ได้เครื่องมือ ต้อนรับพี่ดารุณีด้วยครับตกกลางคืนค่ะอากาศเย็นสบายค่ะอ๋อตกกลางคืนใช่ไหมนอนสบายนะตกกลางคืนก็นอนสบายเนาะนะครับวันนี้ผมก็มีลมนะมีแดดสลับครึ้มๆนะแต่ว่ายังไม่มีฝนไม่สำเร็จนะกุมภาอืมน่าจะกุมภานะ ผมเพิ่งเห็นนะเพราะว่าสองสามวันแล้วที่ผมไม่ได้เข้าไปดูเนาะเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเมื่อเช้าเข้าไปดูเนาะเห็นปลูกหรือว่าเมลอนอะไรประมาณนี้นะปลูกเยอะมากนะพี่รัตดานี่ขยันทำสวนขยันมากนะกรีดยางด้วยทำสวนด้วยปลูกผักด้วยเนาะ เก่งมากนะครับสวัสดีพี่เตี้ยนะพี่เตี้ยณประภาณประภานะสวัสดีน้องเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่เตี้ยมากๆเลยนะพี่เตี้ยสบายดีบ่เนาะนะครับผมนะยิ้มเนาะยังยิ้มมีความสุขนะอืมอันนี้เห็นออกหน้ากล้องด้วยยิ้มมีความสุข <laughs> มีความสุขนะมีความสุขถูกต้องแล้วนะลูกลูกชายออกกล้องหน่อยนะยิ้มยิ้มยิ้ม พี่นารีว่าสามสิบห้าแล้วค่ะไปธุระไม่ใช่เหรอนั่นเลยครับนั่นแหละครับอ่านคอมเมนต์กันเนาะจริงๆก็จะอย่างเงี้ย <laughs> จากที่อยู่ๆอย่างเงี้ยร่มผมก็อย่างเงี้ยนะเพราะเหล็กเขาอ่อนนะเหล็กเขาอ่อนนะแบบผมก็อืมแล้วลมแรงนะหันปุ๊บเอ้าสวัสดีพี่ลอยวัดสายด้วยแล้วก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่กองศรีสมากด้วยแม่โบว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับพี่พรนิพาด้วยชาวใต้สไตล์เซอร์ว่าฝนตกหนักค่ะส่งพลังใจจ้าขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดียามบ่ายวันจันทร์นะครับผมนะสวัสดีครับน่าจะเป็นวันจันทร์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์สามสิบนาทีพอเดี๋ยวจะเอาข้าวโพดไปฝากแม่นะเอาไปฝากแม่นะผมนะพี่ประนอมว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับพี่ทองพรศรีขันธ์ด้วยนะผมนะเมื่อเช้านะบรรยากาศสวยพี่ประนอมบอกสวัสดีค่ะสวัสดีกับคุณสาวใต้สไตล์เซอร์เซอร์ด้วยนะแม่โบว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับพี่สมจิตด้วยแล้วก็สวัสดีค่ะพี่สมจิตนะสวัสดีนะครับผมนะครับลมดีมากมีลมเข้าหรือเปล่าเนาะพี่พี่บุ๋มว่าสวัสดีครับผมสวัสดีพี่นารีนอรัตน์ด้วยนะครับผมพี่นารีก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายสมผมว่าผมตั้งไว้ร้อยเหรียญแต่ของผมเหรียญยังห่างไกลร้อยเหรียญมากแต่ทำไมอยู่ๆก็ถึงขึ้นว่าไม่สำเร็จแล้วให้ไปอัปเดตบัญชีอะไรประมาณนี้น่าจะกรุบกรุบดีนะครับผมน่าจะกรุบกรุบเนาะ นะครับขอบคุณนะครับพี่เดียวมาเติมใจให้แล้วนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเซียนดี้ปั้นปูนเนาะสวัสดียิ้มเห็นฟันแก้ม <laughs> ผมยังเมนแซวอยู่จะเห็นสามสิบสองซี่แล้วยิ้มแบบ <laughs> แหมรัวรัวรัวสองคลิปนะผมเห็นสองคลิปนะโบเห็นแล้วใช่ไหมแม่โบเห็นที่ไหนนอนะผมนะคุณสาวใต้สไตล์สเตอร์ว่าสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องด้วยครับผมนะทักทายกันได้ขอบคุณนะครับใช่นะ เดี๋ยวรอลุ้นอีกอย่างหนึ่งด้วยนะว่าตอนลงจากการถ่ายทอดสดนี่คือเขาจะให้เห็นมีเอ่อเห็นมีเพื่อนบางท่านนะบอกว่าสำเร็จแล้วครับเนี่ยผมก็เลยงงนะ ว่าไม่สำเร็จแต่อันอื่นเขาประมวลผลหมดแล้วนะอันอื่นประมวลผลแล้วแต่ว่าตรงตรงหมายเลขธนาคารคือผมไม่เคยเจอแบบนี้หมายเลขธนาคารเลยนะแม่โบนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก พี่พรนิภาสวัสดีค่ะสวัสดีกับคุณสาวใต้นะคะก็รอลุ้นให้น้องฝนมานะถ้าฝนมาเราก็ มีหญ้าเนาะฝนมาเติมนิดหน่อยนะพอให้ทุ่งนาได้สดชื่นเขียวขจีนิดสร้างรายได้จาก story เนาะได้สร้างรายได้จาก story เนาะนะผมก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะของผมก็เหมือนเดิม <laughs> ของผมเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเดือนผ่านไปไวมากๆนะครับผมแสดงว่าเรามีความสุขเรามีความสุขเราเลยรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวนะแต่ละวันไวมากนะครับผมอันนี้ก็บ่ายแล้วอีกสักพักก็ผมนะคุณยายสมภารนวลนอกสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณยายสมภารนวลนอกนะครับผมสวัสดีทักทายด้วยมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีด้วยครับผมพานด้วยครับผมพี่สำรวยก็ยินดีที่ได้รู้จักกับคุณสุนิสาด้วยครับผมขออนุญาตอ่านเป็นไวๆนะเพราะว่าจะรีบลงลงถ่ายทอดสดนะจะกลับบ้านไปเมื่อเช้าน่าจะเป็นที่นครหรือเปล่าเห็นเพื่อนบอกว่าฝนตกเนาะ นะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมไม่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแดดเดี๋ยวลมนะนะคิดถึงพี่เตี้ยนะพี่คิดถึงนะคิดพี่เตี้ยไม่ได้ไปงานแต่งที่ ที่ภาคเหนือใช่ไหมพี่เตี้ยพี่เตี้ยไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปแน่ๆเลยนะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เตี้ยมากๆเลยทานข้าวยังนอกพี่เตี้ยนะครับผมขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ประภาก็สวัสดีกับพี่เตี้ยณประภาด้วยนะครับผมนะทักทายทักทายกันได้นะครับคอมเมนต์ไลค์กลับอีกแล้วนะครับผมขออนุญาต ก็ ลมลมนะครับลมตั้งแต่เมื่อคืนเลยตั้งแต่เมื่อวานเย็นด้วยนะครับผมลมดีมากลมดีมากลมค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยนะครับผมพี่คำแบนเหรอพี่คำแบน ไม่เห็นพี่คำแบนนะหรือเดี๋ยวรอดูก่อนนะผมอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะยังไม่ถึงเนาะสวัสดีโปรไฟล์มาอีกหนึ่งโปรไฟล์เนาะสวัสดีด้วยนะครับผมนะก็ไม่ได้เปิดบ้านหลายวันเลยก็เลยแบบสักหน่อยนะสักหน่อยนะเปิดบ้านทักทายกับเพื่อนๆหน่อยเนาะนะครับผมเพราะว่าเห็นเพื่อนๆก็ได้เครื่องมือดีครับสวัสดีบอกปั้นปูนเหรอผมอ่านปูนปั้นตลอดเลยนะครับเนี่ยขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เซียนดี้ปั้นปูนด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากๆนะพี่เซียนงานแต่งที่สุราษฎร์ต่อนะไปเกาะเต่านอนคืนเดียวนะนอนคืนเดียวไปช่วงที่ลมแรงคลื่นแรงด้วยนะไม่ได้เล่นน้ำเลยนะลุ้นมากนะ